และวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะก็จะมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งที่ขึ้นหน้าหนึ่งกันอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะแล้วก็ลงเป็นภาพใหญ่เลยล่ะสำหรับในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นั่นก็คือเหตุการณ์ค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ทาง เจ้าหน้าที่นะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาเข้าไปจับกุมตัว หนุ่มคนหนึ่งอายุ 24 ปี ที่ พ่อหนุ่มคนนี้นะคะที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงประวัติของนายแพทย์ยงภู่วรวรรณ อาจารย์แพทย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวิกิพีเดียแล้วค่ะโดยไป แก้บอกว่าเป็นเซลแมนขายซีโนแวค ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสามารถจับกุมตัวได้แล้ววันนี้เป็นภาพข่าวที่ขึ้นหน้าหนึ่งนะคะแล้วก็ปรากฏเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งละนะคะสำหรับในหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับเช้าวันนี้เช่นเดียวกันค่ะอย่างในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะข่าวสดลงเอาไว้ว่าจับหนุ่มแก้ประวัติหมอยงข้อมูลวิกิพีเดียเซลซีโนแวคเจ้าตัวบ่นท้อแท้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะผู้ฟังคะทางตำรวจละค่ะกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะนำโดยพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการนะคะของทาง กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนี่แหละก็เปิดเผยค่ะว่าเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมนายแพทย์ยงภู่วรวรรณค่ะได้มอบอำนาจให้นางโสรยาประสิทธิ์ สมกุลนะคะสมสกุลขออภัยประสิทธิ์สมสกุลเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันค่ะแจ้งบอกว่าได้พบบุคคลเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นใครไปแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูลของนายแพทย์ยงเนี่ยบนเว็บไซต์วิกิพีเดียว่าเป็นเซลล์ขายซีโนแวคให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ยังปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ตามเพจต่างๆของ Facebook ด้วยอย่างดราม่าแอดดิกเป็นต้นว่ามีการนำเอาข้อมูลนะคะที่เป็นเท็จเนี่ยออกมาเผยแพร่ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีบุคคลค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับคุณหมอยงเพราะฉะนั้นก็เลยได้สั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีปรากฏว่า จากการสืบสวนตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศได้ปรากฏพบข้อมูลค่ะของผู้ที่ก่อเหตุภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็รวบรวมพยานหลักฐานขอหมายค้นบ้านหลังนี้แล้วค่ะก็พบชายหนุ่มคนหนึ่งอายุ 24 ปีพร้อมกับโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการก่อเหตุก็เลยจับตัวดำเนินคดีแล้วก็ตรวจยึดโทรศัพท์มือถือค่ะ ที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะก็เอาไปตรวจวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็กระบวนการพิสูจน์ทางเทคโนโลยีจากการสอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพแล้วนะคะก็นำตัวส่งสน.ปทุมวันดำเนินการกันต่อไปยังไงก็ตามคุณผู้ฟังคะพลตำรวจโทกรชัยค่ะก็เปิดเผยว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ยของผู้ก่อเหตุ ที่เข้าไปแก้ไขข้อมูลเป็นการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือว่าถูกเกลียดชังและยังเป็นการได้กระทำการโดยการโฆษณาที่เข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญาในมาตรา 328 และอาจจะเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งก็คงจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกันต่อไปและยังไงก็ตาม ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนค่ะว่าให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลข่าวสารและขอให้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในทางที่สร้างสรรค์และเกิดประโยชน์ให้กับทั้งตนเองและสังคมด้วยคือถ้าว่าพบเห็นเบาะแสการกระทำความผิดสามารถแจ้งไปได้ที่ call center ค่ะของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1441 ได้ในวันและเวลาราชการแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ 191 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง